สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ โปรเจกต์ ที่ใช้เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ ใช้ เอช ซี เอส อาร์ ศูนย์ สี่ Ultrasonic Module นะครับ ในการ detect ว่า จะมีคนมาใกล้เขตที่เราตั้งไว้ไหมนะครับ พอดีวันนี้ผมดัดแปลงใส่ เอาเซ็นเซอร์โมดูลนี่มาดัดแปลงเป็นตัวกันขโมยนะครับ บริเวณหน้าต่างของบ้านเรานะครับ หน้าต่างของผมขนาด หน้ากว้างประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็สูงประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร นะครับ ผมใช้ Ultrasonic Module สองตัวนะครับ แล้วก็ใช้บอร์ด Arduino ในการเป็น controller ในการ รับค่าเซ็นเซอร์ แล้วก็ประมวลผลออกมานะครับ ตอนนี้ผมประมวลผลมา ทาง พอร์ตคอมนะครับ ทาง ยู เอส บี Serial Print ออกมานะครับ มีเซ็นเซอร์สองตัวนะครับ เซ็นเซอร์ศูนย์กับเซ็นเซอร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมกำ จำกัดระยะไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ไม่มีวัตถุนะครับผมผมจะให้ดูนะครับ อันนี้สาย ที่ว่า ต่อเชื่อมต่อกับ บอร์ด Arduino นะครับ บอร์ด Arduino ผมซ่อนมานิดนึง พอดีทำในห้อง เองมันก็เลยดูโลกๆนิดนึง แต่ว่าดัดแปลงใช้ได้ ผลเป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมติดเซ็นเซอร์ไว้สองตัวนะครับ ตัวแรกคือตัวนี้นะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะติดเซ็นเซอร์ไว้บริเวณตรงนี้ นะครับ หน้าต่างของ ห้องนี้อย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับ ขนาด กว้าง สองจุดห้า เมตรนะครับ สูง หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ผมให้ดู ตัวนี้นะครับ โอเค อย่างนี้นะอ่าแล้วผมก็ใช้ ตลับเมตรวัด นะครับ วัดดูระดับความ กว้างว่าเราสามารถเดิน ผ่านม่าน อัลตราโซนิกได้ไหมนะครับ ม่านอัลตราโซนิกจะอยู่ในระนาบนี้นะครับ ระนาบของท่อ พี วี ซี ของเรา นะครับ แล้วมันก็จะมาแสดงผล ขึ้นที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ถ้าเผื่อมี วัตถุมาใกล้บริเวณหน้าต่างนะครับ จอคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้น ว่ามีวัตถุใกล้ ระยะหน้าต่างสูงจาก เซ็นเซอร์กี่เซนติเมตรนะครับ ผมจะทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูมือผม เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ สมสมมติว่าผมเอามือไปใกล้ อย่างนี้นะครับ มือเอามือไปใกล้อย่างนี้เลยนะครับ อ่าเอางี้เดี๋ยวผมเอาตัวเลยดีกว่า เอาตัวผมเลย โอเค นี่เห็นไหมผมเดินใกล้ ผมเดินเข้ามาใกล้ เซนเซอร์ตัวตัวตัวที่หนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้น นะครับว่า ว่าเราว่าว่าเราอยู่ใกล้ โมดูล เท่าไหร่นะครับ กี่เซนกี่เซนนะครับ เซนเซอร์เรา ประสิทธิภาพ ใช้ได้นะครับ ก็คือว่าจำกัดระยะได้ดีกว่าอย่างอื่นที่ผมจะมาทดลองใช้ในโปรเจกต์ตัวนี้นะครับนะ โอเค ก็ ขอจบ การทดลอง เซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ ที่ใช้ตรวจจับวัตถุผ่านบริเวณหน้าต่างของเรานะครับ ขอบคุณครับ